สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ๊นันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นโปรวันวาเลนไทน์นะคะ โปรแห่งสีแดง โปรแห่งความรักนะคะ วันนี้เจ๊นันก็พาคุณลูกค้านะคะ มาแนะนำเกี่ยวกับเจ้าตัวโปรปาเจโร่นะคะ GT พัท1399 ซึ่งแต่งเป็นตัว Edit Edition ซึ่งเจ๊นันก็มีให้โปรให้ลูกค้าเลือกได้หลายแบบนะคะ แบบที่ 1 นะคะ ดาวเริ่มต้นนะคะ 59,000 พร้อมชุดแต่งเลยค่ะ แล้วก็โปรที่ 2 นะคะ ก็คือส่วนลด 120,000 บาทพร้อมชุดแต่งไปเลยค่ะ โปรที่ 4 นะคะ ก็คือโปรที่ 3 นะคะ ก็คือดอกเบี้ย 0%นาน 6 เดือนพร้อมกับชุดแต่งไปเลยค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาเจ๊นันได้นะคะ แล้วก็อีกโปรหนึ่งนะคะ โปรสุดท้ายนะคะ โปรแถมประกันชั้น 1 3 ปีนะคะ พร้อมกับชุดแต่งไปเลยค่ะ โปรไหนคุ้มถ้าเกิดลูกค้าว่าโปรไหนคุ้ม ก็โทรหาเจ๊นันได้ที่เบอร์ 0905542 แล้วก็ 444 นะคะ หรือ add ID LINE มาหาเจ๊นันที่เบอร์ 0999754869 ได้นะคะ ช่องทางหลักของเจ๊นันคือมิตซูคนเมือง by เจ๊นันคนน่านนะคะ เดี๋ยวเจ๊นันไปดูรอบคันว่าแต่งอะไรบ้างเลยค่ะ